ต้องการเรียนรู้การทำวิดีโอแอนิเมชันสไตล์ Blue O'Clock วันนี้เปิดให้ลงทะเบียนเรียนฟรีแล้วในคอร์ส Basic Whiteboard Animation อย่าลืมไปลงเรียนกันนะครับ สี่ บทเรียนล้ำค่าจาก Robert Herjavec มหาเศรษฐีพันล้านในรายการ Shark Tank ถ้าพูดถึงมหาเศรษฐีมาดเท่รูปหล่อ แถมยังเต้นลีลาศได้แบบขั้นเทพจากรายการ Shark Tank รายการที่เหล่าบรรดามหาเศรษฐีมองหาธุรกิจ จากผู้ประกอบการที่มานำเสนอเพื่อขอเงินลงทุน ที่เล่นจริง ได้จริง เสียจริง เจ็บจริง จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจาก Robert Herjavec ที่ณปี สองพันยี่สิบ เขามีทรัพย์สินอยู่ที่ สองร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ หรือราวๆ หกพัน ล้านบาท ซึ่ง Robert Herjavec ถือได้ว่าเป็นมหาเศรษฐีที่สร้างฐานะขึ้นมาได้ด้วยลำแข้งของตนเองจากศูนย์ โดยหากย้อนกลับไปเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เมื่อตอนที่เขาอายุได้เพียง แปด ขวบนั้น เขาได้นั่งเรืออพยพมากับครอบครัว มาจากประเทศโครเอเชีย มายังประเทศแคนาดา โดยทรัพย์สินเพียงอย่างเดียวที่มีติดตัวพวกเขามาก็คือ เสื้อผ้ากับเครื่องนุ่งห่มเท่านั้น โดยพ่อและแม่ของเขาทำงานอย่างหนัก เพื่อหาเงินส่งลูกเรียน จนกระทั่งโรเบิร์ตสามารถเข้าเรียนได้ในระดับชั้นมหาวิทยาลัยจนได้ และต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เขาก็ได้ก่อตั้งบริษัทที่เกี่ยวกับ Internet Security Company ที่เป็นบริษัทรักษาความปลอดภัยระบบอินเทอร์เน็ต จนกระทั่งบริษัท เอ ที แอนด์ ที ได้ติดต่อขอเข้าซื้อกิจการไปในราคา สามสิบ ล้านเหรียญสหรัฐ หรือราวๆกว่า เก้าร้อย ล้านบาท สู่การเป็นนักลงทุนในรายการ Shark Tank และนี่คือสิ่งที่ได้เรียนรู้จากบทสัมภาษณ์ของ Robert Herjavec ในรายการ The Jeff Probst Show บทเรียนที่หนึ่ง ใครก็สามารถเป็นเศรษฐีได้ แต่ไม่ใช่เป็นกันง่ายๆ สำหรับคนรุ่นใหม่ๆ โดยเฉพาะเด็กๆ ที่รับชมรายการทีวีอย่าง Shark Tank มักจะเข้าใจกันว่าการหาเงินเยอะๆ เป็นเศรษฐีมันเป็นเรื่องที่ง่ายๆ เพราะเพียงแค่ออกรายการไม่กี่นาที บางคนก็ได้เงินลงทุนนับล้าน แม้กระทั่งลูกของ Robert Herjavec ในวัย สิบสี่ ปี ที่เธอมีพ่อเป็นเศรษฐีพันล้านนั้น เธอก็ยังเข้าใจว่าพ่อของคนอื่นๆ ก็เป็นเศรษฐีพันล้านง่ายๆ เหมือนๆกันหมด ดังนั้นคนรับสาร ถ้าเป็นเด็กจะต้องมีผู้ใหญ่คอยแนะนำ และหากเป็นผู้ใหญ่รับชมรายการทีวี ก็จะต้องไตร่ตรองให้ถี่ถ้วนกับสารที่ได้รับมา ซึ่งไม่ว่าการเป็นเศรษฐีพันล้านมันไม่ได้เป็นกันง่ายๆ นั่นก็เพราะผู้คนส่วนใหญ่มองเงินว่าเป็นสิ่งชั่วร้าย ชอบมองเงินในทางลบๆ และแน่นอนว่า เวลาที่คนเราไม่ชอบอะไรก็ตาม คนเรานั้นก็มักจะตีตัวออกห่างจากสิ่งนั้น ในขณะที่ตัวของโรเบิร์ตเองนั้น เขาไม่เคยมองเงินในแง่ร้าย เขาไม่เคยกล่าวโทษ หรือคิดลบกับการที่เขาประสบความสำเร็จเลยแม้แต่น้อย และโรเบิร์ตเองก็เชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่า ใครก็สามารถเป็นเศรษฐีได้ เพราะตัวของเขาเองก็เริ่มต้นมาจากศูนย์ โดยที่พ่อและแม่ของเขาตอนที่อพยพมาจากโครเอเชีย มาถึงแคนาดาใหม่ๆนั้น พูดภาษาอังกฤษยังไม่ได้เลยสักคำด้วยซ้ำไป บทเรียนที่สอง จงทำตัวเองให้เป็นคนที่น่าคบหา โรเบิร์ตเล่าว่าย้อนกลับไปเมื่อตอนที่เขายังเด็ก เมื่อเขาไปโรงเรียนแล้วก็พบว่า เขาโดนล้อว่าเป็นคนต่างชาติที่อพยพมา พูดภาษาอังกฤษก็ไม่ได้เรื่อง แถมจนอีกต่างหาก ทำให้หลังจากที่เลิกเรียนนั้นเขาก็กลับมาที่บ้านแบบหงอยๆ แล้วก็เอาแต่คร่ำครวญถึงความยากจนข้นแค้นของครอบครัวของเขา จนกระทั่งพ่อของเขาเดินเข้ามาแล้วบอกกับเขาว่า ไม่ต้องคร่ำครวญไปลูก จงยิ้มสู้และร่าเริงเข้าไว้ ไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไรก็ตาม และตั้งแต่นั้นมาโรเบิร์ตก็เป็นคนที่ร่าเริง ยิ้มง่าย อารมณ์ดีอยู่เสมอ เพราะโรเบิร์ตอธิบายให้ฟังว่า เมื่อคุณเป็นคนที่มีอารมณ์ดี ยิ้มแย้มแจ่มใส ใครๆก็อยากเข้าหา เข้ามาทำความรู้จักกับคุณ อยากไป hang out กับคุณ ซึ่งคุณลองจินตนาการดูว่า หากคุณถูกเชิญไปงานเลี้ยงสังสรรค์แล้ว ทำหน้าบูด หน้าตึง ใครจะอยากเข้าหาคุณ และเมื่อผู้คนไม่อยากเข้าหาคุณ นั่นก็หมายถึง มันไม่มีโอกาสที่คุยเพื่อไปต่อยอดความสัมพันธ์ ต่อยอดธุรกิจ หรือต่อยอดเรื่องอื่นๆ ไม่ได้เลย มันจะทำได้ยากมากในภายหลัง บทเรียนที่สาม คุณรู้จักใคร ไม่เท่าใครรู้จักคุณ โรเบิร์ตบอกว่าอนาคตของคุณขึ้นอยู่กับคนที่รู้จักคุณ ไม่ใช่คนที่คุณรู้จัก โดยเขาได้เล่าว่าเมื่อตอนที่เขาอายุประมาณ สิบแปด ปี ตอนที่เขารู้จักเพียงแค่พ่อกับแม่ของเขา โดยพ่อของเขานั้นทำหน้าที่ถูพื้นในโรงงาน ส่วนแม่ของเขาก็ทำหน้าที่เป็นพนักงานต้อนรับ ซึ่งโรเบิร์ตบอกว่าถ้ากฎแห่งความสำเร็จมันคือการที่คุณรู้จักใครเป็นจริงแล้วแล้วก็ เขากำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่แย่สุดๆ เพราะตอนนั้นเขาก็รู้จักแค่พ่อกับแม่ของเขานี่แหละ ดังนั้นเขาจึงตัดสินใจตั้งแต่นั้นว่า เขาจะต้องเป็นคนที่ใครๆก็อยากรู้จักให้ได้ บทเรียนที่สี่ การลงทุนต้องคาดหวังว่าต้องได้เงินกลับคืนมา โรเบิร์ตได้เล่าถึงเคสหนึ่งที่เขาได้ลงทุนกับผู้ประกอบการในรายการ Shark Tank กับแบรนด์ที่ชื่อว่า Chord Buddy ที่เป็นอุปกรณ์ในการช่วยฝึกจับคอร์ดและเล่นกีตาร์สำหรับผู้เริ่มต้น ที่สามารถช่วยให้มือใหม่เล่นกีตาร์ได้ภายในเวลาไม่เกิน ห้า นาทีเท่านั้นเอง โดยก่อนที่ธุรกิจนี้จะได้เงินลงทุน เจ้าของ Chord Buddy ก็มียอดขายอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น ดอลลาร์ ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ สี่ล้านห้าแสน บาท แต่พอโรเบิร์ตได้ลงทุนกับธุรกิจนี้ หลังจากนั้นเพียง เก้า เดือน ธุรกิจนี้ก็สามารถทำยอดขายได้กว่า สอง ล้านเหรียญสหรัฐ หรือราวๆกว่า หกสิบ ล้านบาทเลยทีเดียว ซึ่งโรเบิร์ตบอกว่าเขาทุ่มเทและทำงานอย่างหนักเพื่อให้ได้เงินลงทุนก้อนนี้มา ดังนั้นมันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่เมื่อเขาให้เงินก้อนนี้กับใครสักคนไป เขาก็คาดหวังที่จะได้เงินก้อนนี้กลับคืนมา และนอกเหนือจากเรื่องเงินแล้ว สิ่งที่เขารู้สึกปิติยินดีมากก็คือ การลงทุนของเขานั้น ช่วยให้ชีวิตของผู้ประกอบการแต่ละคน เปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้น อย่างเจ้าของแบรนด์คอร์ดบัดดี้ก็เช่นกัน จากเดิมที่พวกเขาผลิตสินค้ากันเองบนโต๊ะอาหารภายในห้องครัว แต่หลังจากที่โรเบิร์ตได้ลงทุนไป ตอนนี้พวกเขาก็ได้สร้างโรงงานผลิตสินค้าขนาดใหญ่ ที่มีการจ้างพนักงานอีกกว่า ยี่สิบ ชีวิตให้ได้มีงานทำอีกด้วย และนี่ก็คือ สี่ บทเรียนล้ำค่าจาก Robert Herjavec มหาเศรษฐีพันล้านในรายการ Shark Tank และหากคุณต้องการเรียนรู้การทำวิดีโอแอนิเมชันสไตล์ Blue O'Clock แบบละเอียดยิบ เจาะลึกทุกขั้นทุกตอนแบบ Advanced คุณสามารถลงทะเบียนเรียนได้ในคอร์ส Advanced Whiteboard Animation โดยคุณสามารถลงทะเบียนได้ในราคาพิเศษ ตามรายละเอียดที่ลิงก์ด้านล่างวิดีโอนี้ได้เลยครับ และหากคุณชอบวิดีโอนี้และคิดว่าวิดีโอนี้นั้นมีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับทีมงาน Blue O'Clock สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ